โลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่อันตรายที่สุดในรอบทศวรรษ ในขณะที่สายตาคนทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่การล่มสลายของระบบการเมืองในเวนซูเอลา แต่คุณรู้หรือไม่ว่านั่นเป็นเพียงหมากตัวแรก ในเกมกระดานที่ใหญ่กว่านั้นมาก ความวุ่นวายในอเมริกาใต้กำลังส่งสัญญาณเตือนภัยที่ดังไปถึงทำเนียบขาว ไปจนถึงกรุงเทลอาวีฟ และลามไปถึงกรุงเตหะราน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการประท้วงหรือการแย่งชิงอำนาจธรรมดา แต่มันคือ domino effect ที่กำลังจะจุดชนวนสงครามครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง ระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐอิสราเอล และศัตรูตัวฉกาจอย่างอิหร่าน ทำไมน้ำมันในเวนซูเอลาถึงกลายเป็นอาวุธที่ใช้บีบหัวใจผู้นำอิหร่าน และทำไมอิสราเอลถึงต้องขยับหมากอย่างรุนแรงในช่วงเวลานี้ วันนี้เราจะมากะเทาะเปลือกความลับที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหน เจาะลึกความเชื่อมโยงที่น่าสะพรึงกลัว ระหว่างการล่มสลายของอเมริกาใต้ กับกลิ่นอายสงครามที่กำลังคุกรุ่นในช่องแคบฮอร์มุสเตรียมตัวให้พร้อม เพราะความจริงต่อจากนี้ อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์โลกไปตลอดกาล ทำไมจู่ๆสหรัฐถึงยอมผ่อนปรนท่าทีกับนิโคลัส มาดูโร ผู้นำที่พวกเขาเคยพยายามโค่นล้มมานานหลายปี คำตอบไม่ได้อยู่ที่ระบอบประชาธิปไตย แต่อยู่ที่พลังงาน และการจัดลำดับความสำคัญใหม่ของทำเนียบขาวครับ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเวนซูเอลาคือ หลังบ้าน ที่สหรัฐท้าต้องจัดการให้สงบโดยเร็วที่สุด เพราะอะไรนะหรือ เพราะเมื่อโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานจากสงครามในยุโรป และการคุกคามของอิหร่านในตะวันออกกลาง สหรัฐเนี้ยไม่สามารถปล่อยให้มี ไฟลามทุ่ง อยู่ในทวีปอเมริกาได้อีกต่อไป การยอมให้เชฟรอนกลับไปขุดน้ำมันในเวนซูเอลาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว 1. คือการดึงน้ำมันดิบมหาศาลกลับเข้าสู่ตลาดโลก เพื่อกดราคาน้ำมันไม่ให้สูงจนเกินไป และ 2. ซึ่งสำคัญที่สุด คือการปลดล็อก ภาระในอเมริกาใต้ เพื่อให้เพนตากอนสามารถถอนสมาธิ และทรัพยากรทางการทหารทั้งหมดไปทุ่มให้กับ จุดเดือด ที่กำลังจะระเบิดในตะวันออกกลาง นี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดแต่จำเป็น สหรัฐกำลังบอกกับโลกว่าศัตรูที่อันตรายกว่าในตอนนี้ไม่ใช่มาดูโร แต่อยู่ห่างออกไปอีกซีกโลกหนึ่ง แต่คุณคิดว่าอิหร่านจะยอมอยู่เฉยๆ ให้สหรัฐจัดระเบียบโลกใหม่แบบนี้หรือ และที่สำคัญกว่านั้น อิสราเอล พันธมิตรเบอร์หนึ่งของสหรัฐกำลังมองหมากตานี้ด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจอย่างยิ่ง ทำไมนะหรือ เพราะเส้นตายของอิสราเอลกำลังใกล้เข้ามาทุกที ในขณะที่วอชิงตันกำลังสนุกกับการสลับหมากบนกระดานพลังงาน แต่ที่กรุงเทลอาวีฟกลับไม่มีใครขำออกครับ สำหรับอิสราเอลแล้ว การที่สหรัฐหันไปจูบปากกับเวนซูเอลาหรือพยายามประนีประนอมในตะวันออกกลางเพื่อลดราคาน้ำมัน มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือภัยคุกคามต่อการอยู่รอด เส้นตายหรือ Red Line ของอิสราเอลนั้นชัดเจนมาตลอด นั่นคือการไม่ยอมให้อิหร่าน มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองเด็ดขาด แต่ในช่วงที่โลกกำลังวุ่นวาย อยู่กับปัญหาในอเมริกาใต้และยุโรป อิสราเอลตรวจพบความเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัว เครื่องหมุนเหวี่ยงในโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านกำลังทำงานด้วยความเร็วที่สูงเป็นประวัติการณ์ สายลับมอสซาดรายงานว่า อิหร่านกำลังใช้ช่องว่างที่สหรัฐพยายาม จัดระเบียบใหม่นี้ เพื่อแอบเร่งกระบวนการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้ถึงระดับอาวุธ คำถามที่น่ากลัวคือ หากวันหนึ่งอิสราเอลรู้สึกว่า หลังพิงฝา และพันธมิตรเบอร์หนึ่งอย่างสหรัฐ มัวแต่พะวงเรื่องคะแนนเสียงและราคาน้ำมัน อิสราเอลจะกล้าฉายเดี่ยว หรือไม่ ประวัติศาสตร์บอกเราว่า อิสราเอลไม่เคยลังเลที่จะโจมตีล่วงหน้า หากรู้สึกว่าถูกคุกคาม เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอิรัก และซีเรียมาแล้ว และตอนนี้ สัญญาณเตือนภัยสีแดงกำลังสว่างวาบไปทั่วกองทัพอากาศอิสราเอล ทั่วว่า ในมุมของเตหะรานล่ะ อิหร่านไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผู้ร้าย แต่พวกเขากำลังสร้าง วงโคจรแห่งการล้างแค้น ที่กว้างไกลกว่าที่คุณคิด และมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตะวันออกกลางเท่านั้น คุณรู้ไหมว่า มีเครือข่ายลึกลับบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างกรุงเตหะรานไปจนถึงป่าดิบชื้นในอเมริกาใต้ ในขณะที่โลกมองว่าอิหร่านถูกโดดเดี่ยวจากมาตรการคว่ำบาตร แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามครับ เตหะรานไม่ได้สู้เพียงลำพัง แต่พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรแห่งการต่อต้าน ซึ่งเป็นเครือข่ายพันธมิตรที่ทอดตัวยาวตั้งแต่เลบานอน ซีเรีย อิรัก ไปจนถึงเยเมน แต่สิ่งที่ทำให้หมากตานี้น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับเวนซูเอลาอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือการที่อิหร่านเริ่มขยายอิทธิพลข้ามมหาสมุทรไปถึงอเมริกาใต้ครับ คุณอาจจะสงสัยว่าประเทศที่อยู่คนละซีกโลกอย่างอิหร่านกับเวนซูเอลามาบรรจบกันได้อย่างไร คำตอบคือศัตรูของศัตรูคือมิตร ทั้งสองประเทศต่างถูกสหรัฐคว่ำบาตรอย่างหนัก และนั่นทำให้พวกเขาหันมาจับมือกัน แลกเปลี่ยนทั้งทรัพยากร เทคโนโลยีโดรน และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีการเอาตัวรอดจากการถูกปิดล้อม กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน IRGC ไม่ได้แค่ส่งที่ปรึกษาไปช่วยกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ในตะวันออกกลางเท่านั้น แต่ยังมีรายงานการปรากฏตัวของเครือข่ายลึกลับในเขตการค้าเสรีของอเมริกาใต้ เพื่อช่วยเวนซูเอลาระบายน้ำมันดิบออกจากประเทศผ่านกองเรือผีที่ไม่มีใครตรวจจับได้ การที่สหรัฐพยายามเข้ามาจัดระเบียบในเวนซูเอลาตอนนี้ จึงเปรียบเสมือนการพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงสำคัญที่เชื่อมโยงความมั่งคั่งของน้ำมันดิบ เข้ากับงบประมาณทางการทหารของอิหร่าน หากสหรัฐคุมเวนซูเอลาได้ อิหร่านจะขาดพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในฝั่งตะวันตกทันที แต่นี่แหละครับคือจุดที่อันตราย เพราะเมื่ออิหร่านรู้สึกว่าถูกบีบให้จนมุมในเกมการเงิน พวกเขาจึงเริ่มงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้ นั่นคือการเปลี่ยน น้ำมัน ให้กลายเป็น เปลวเพลิง ที่พร้อมจะเผาไหม้เศรษฐกิจโลก คุณพร้อมจะไปดู สงครามราคาน้ำมัน ที่กำลังถูกใช้เป็นตัวประกันในหมากกระดานนี้แล้ว หรือยัง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมราคาหน้าปั๊มน้ำมันในเมืองไทยถึงพุ่งสูงขึ้น ทั้งที่สงครามอยู่ห่างออกไปหลายหมื่นกิโลเมตร คำตอบคือในโลกของภูมิศาสตร์การเมือง น้ำมันไม่ใช่แค่เชื้อเพลิง แต่มันคือเลือดที่หล่อเลี้ยงอำนาจครับ สหรัฐรู้ดีว่าหากต้องการจะขยี้อิหร่านให้จมดิน พวกเขาต้องทำให้ราคาน้ำมันโลก นิ่ง ที่สุดก่อน เพราะถ้าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสแล้วราคาน้ำมันพุ่งทะลุ 100 เหรียญต่อบาร์เรล เศรษฐกิจสหรัฐและพันธมิตรจะพังครืนทันที นี่คือเหตุผลที่เวนซูเอลากลายเป็นตัวละครสำคัญครับ สหรัฐกำลังใช้แหล่งน้ำมันมหาศาลของเวนซูเอลามาเป็นเบาะรองรับแรงกระแทก หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลาง แต่หมากตานี้อิหร่านเองก็มองออกครับ เตหะรานรู้ว่าถ้าสหรัฐควบคุมกระแสการไหลของน้ำมันจากเวนซูเอลาได้สำเร็จ อิหร่านจะสูญเสียอำนาจต่อรองทันที พวกเขาจึงเริ่มส่งสัญญาณเตือนผ่าน อาวุธทำลายล้างทางเศรษฐกิจ นั่นคือการคุกคามเส้นทางการค้าโลก หากอิหร่านถูกบีบจนไม่มีทางเลือก พวกเขาพร้อมจะทำให้โลกทั้งใบต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้ สำหรับเราชาวไทย นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ หากการเผชิญหน้าระหว่าง สหรัฐอิสราเอล อิหร่าน ลุกลามไปสู่การสู้รบในทะเล ราคาน้ำมันในบ้าน เราอาจพุ่งสูงขึ้นจนกระทบต่อค่าครองชีพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกกระดานหมากที่เราคุยกันมา มันมีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่ กระเป๋าสตางค์ของคนทั้งโลก แต่ทว่า เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่เศรษฐกิจนี้กลับซ่อนแผนการลับของชายที่ชื่อ โจ ไบเดน ไว้ด้วย เขากำลังเดิมพันด้วยอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าราคาน้ำมัน นั่นคือ ที่นั่งในทำเนียบขาว ของเขาเอง คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมการเลือกตั้งสหรัฐถึงได้มาตัดสินชะตากรรมของสงครามในตะวันออกกลางในครั้งนี้ การเมืองโลกอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ แต่สำหรับรัฐบาลโจ ไบเดน ในตอนนี้ ทุกอย่างคือเรื่องของคะแนนเสียงครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ในสหรัฐ ราคาน้ำมันที่หน้าปั๊ม คือตัวตัดสินชะตาของประธานาธิบดี หากราคาน้ำมันพุ่งสูงในช่วงใกล้เลือกตั้ง นั่นแทบจะเป็นการเซ็นใบลาออกจากทำเนียบขาวล่วงหน้าได้เลย และนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ไบเดนยอม กลืนเลือด หันไปเจรจากับเวนซูเอลาครับ ยุทธศาสตร์ของไบเดนคือการสร้างกำแพงกันชนสองชั้น ชั้นแรกคือการดึงน้ำมันเวนซูเอลาเข้ามาเสริมตลาดเพื่อคุมราคาน้ำมันโลกไม่ให้ดีดตัวสูงเกินไป หากเกิดสงคราม และชั้นที่สองคือการพยายาม ประคอง สถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่ให้ระเบิดออก ก่อนที่การเลือกตั้งจะจบลง แต่นี่คือเกมที่เสี่ยงที่สุด เพราะในขณะที่ไบเดนพยายามดึงจังหวะ อิสราเอลกลับมองว่าสหรัฐกำลังอ่อนข้อให้กับศัตรู ส่วนอิหร่านก็มองว่านี่คือโอกาสทองที่จะรุกคืบ ไบเดนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ ระหว่างการรักษาพันธมิตรเบอร์หนึ่งอย่างอิสราเอล กับการป้องกันไม่ให้สหรัฐต้องถลำลึกเข้าสู่ สงครามที่ไม่มีวันจบอีกครั้ง คำถามที่เหล่านักยุทธศาสตร์กังวลมากที่สุดในตอนนี้ คือ ถ้าไบเดนคุมอิสราเอลไม่อยู่ และเนทันยาฮูตัดสินใจกดปุ่มโจมตีอิหร่านขึ้นมาจริง ๆ แผนการที่ไบเดนวางไว้ในเวนซูเอลาจะพังทลายลงในพริบตาหรือไม่ และนั่นจะนำเราไปสู่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า นั่นคือแสนยานุภาพที่แท้จริงของกองทัพอากาศ อิสราเอล ที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการที่โลกต้องจารึก คุณอยากรู้ไหมว่า อิสราเอลซุ่มซ้อมแผนการถล่มโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านไว้อย่างไร และทำไมคราวนี้มันถึงต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ในโลกของการทหาร มีคำกล่าวว่า ถ้าคุณเห็นอิสราเอลเงียบ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด ในขณะที่ทำเนียบขาวกำลังเจรจาเรื่องน้ำมันกับเวนซูเอลา กองทัพอากาศอิสราเอล IAF กลับไม่ได้อยู่นิ่งครับ พวกเขาซุ่มซ้อมแผนการที่เรียกว่า ปฏิบัติการถล่มนิวเคลียร์มานานหลายทศวรรษ และตอนนี้อาวุธลับที่ชื่อว่า F-35 Adir กำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไกลข้ามพรมแดนหลายประเทศ เพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมายในอิหร่าน อิสราเอลไม่ได้มีแค่เครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่พวกเขามีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำให้เรดาร์ของศัตรูตาบอดได้ในพริบตา นักวิเคราะห์ทางการทหารเชื่อว่า หากอิสราเอลตัดสินใจฉกหมัดฮุกนี้ เป้าหมายแรกจะไม่ใช่แค่โรงงานนิวเคลียร์ที่นาทันส์แต่อาจรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารที่สำคัญทั้งหมด เพื่อตัดโอกาสการตอบโต้ของอิหร่านให้ราบคาบ แต่คำถามคือ การโจมตีอิหร่านนั้นต่างจากการโจมตีอิรักในอดีตอย่างสิ้นเชิง เพราะโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกฝังลึกอยู่ใต้ภูเขาหิน และมีการป้องกันด้วยระบบขีปนาวุธ S-300 ที่หนาแน่น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่มันคือเรื่องของเทคโนโลยี และจังหวะเวลา อิสราเอลกำลังรอคอยสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่บอกว่าสหรัฐจะไม่เข้ามาขัดขวาง หรืออย่างน้อยก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่คุณอย่าลืมนะครับ อิหร่านไม่ใช่เป้านิ่ง ในขณะที่อิสราเอลเตรียม ดาบ อิหร่านเองก็เตรียม โล่ และอาวุธลับที่พร้อมจะทำให้ทั้งภูมิภาคตะวันออกกลาง กลายเป็นทะเลเพลิง ในทันทีที่เครื่องบินรบกุกลำแรกล้ำน่านฟ้าเข้าไป คุณรู้ไหมว่า อาวุธล่องหนของอิหร่านที่อิสราเอลกลัวที่สุดไม่ใช่เครื่องบินรบ แต่เป็นสิ่งที่กำลังซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดของเลบานอนและเยเมน ในขณะที่สหรัฐ อิสราเอล และอิหร่านกำลังจ้องตากันอย่างไม่ลดละ มีสายตาอีกสองคู่ที่กำลังเฝ้ามองสถานการณ์นี้ด้วย รอยยิ้มที่มุมปาก นั่นคือ รัสเซีย และจีนครับสำหรับมอสโก ความวุ่นวายในตะวันออกกลาง และอเมริกาใต้คือ ของขวัญ ชิ้นงามครับ เพราะยิ่งโลกเดือดร้อนจากสงครามมากเท่าไหร่ ราคาน้ำมันก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้น และนั่นหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่ไหลเข้าสู่กระเป๋าของปูติน เพื่อใช้ในสงครามยูเครน นอกจากนี้การที่สหรัฐต้องมาพะวงกับอิหร่านและเวนซูเอลา ยังช่วยดึงทรัพยากรและสมาธิของเพนตากอนให้ออกห่างจากยุโรปตะวันออก นี่คือเกม เบี่ยงเบนความสนใจ ที่รัสเซียถนัดที่สุด ส่วนปักกิ่งนั้นเล่นเกมที่ลึกซึ้งกว่า จีนคือ ท่อน้ำเลี้ยง รายใหญ่ที่สุดของทั้งอิหร่านและเวนซูเอลา ในขณะที่โลกตะวันตกประกาศคว่ำบาตร แต่จีนกลับเป็นผู้รับซื้อน้ำมันรายใหญ่ ผ่านระบบการเงินที่ไม่ต้องง้อเงินดอลลาร์ การที่สหรัฐพยายามเข้าไปจัดระเบียบในเวนซูเอลา จึงเปรียบเสมือนการท้าทายเขตอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนในอเมริกาใต้โดยตรง จีนไม่ได้ต้องการสงคราม แต่จีนต้องการความมั่นคงทางพลังงาน หากสหรัฐ และอิสราเอลตัดสินใจใช้กำลังทหารกับอิหร่าน จีนจะไม่อยู่เฉยแน่ เพราะนั่นจะกระทบต่อเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของพวกเขา มหาอำนาจทั้งสองนี้กำลังสร้างขั้วอำนาจใหม่ ที่ไม่ได้รบด้วยปืนเสมอไป แต่รบด้วยการทำลายอำนาจผูกขาดของเงินดอลลาร์ แต่ท่ามกลางความขัดแย้งของเหล่ามหาอำนาจ มีกลุ่มประเทศหนึ่งที่ควรจะออกมาส่งเสียงดังที่สุด แต่กลับเงียบกริบอย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ กลุ่มประเทศอาหรับ เพื่อนบ้านของอิหร่านนั่นเอง ทำไมซาอุดีอาระเบียและ UAE ถึงเลือกที่จะ นั่งดูอยู่ห่างๆในเกมกระดานที่อาจเผาบ้านตัวเองได้ทุกเมื่อ พวกเขากำลังรอจังหวะอะไรอยู่ ทำไมเหล่ามหาเศรษฐีน้ำมันในอ่าวอาหรับถึงไม่เชียร์ให้สหรัฐหรืออิสราเอลถล่มอิหร่านเหมือนเมื่อก่อน นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัยครับ ในอดีต ซาอุดีอาระเบียเคยเรียกร้องให้สหรัฐตัดหัวงู ซึ่งหมายถึงการกำจัดระบอบปกครองในเตหะราน แต่ภาพเหล่านั้นกลายเป็นอดีตไปแล้วครับ วันนี้ สิ่งที่เจ้าชายโมฮัมเหม็ด บิน ซัลมาน MBS ให้ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่การทำสงคราม แต่คือ Vision 2030 หรือการสร้างเมืองแห่งอนาคตมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์อย่างนีโอม ลองคิดดูสิครับ ถ้าสงครามปะทุขึ้นเพียงครั้งเดียว ขีปนาวุธของอิหร่านเพียงลูกเดียวที่หลุดรอดมาตกในซาอุ หรือ UAE มันจะทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลก และทำลายความฝันที่จะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของโลกพังทลายลงในพริบตา นี่คือเหตุผลที่พวกเขาเลือกความสงบมากกว่าชัยชนะทางการทหาร นอกจากนี้ การที่จีนเข้ามาเป็นกาวใจให้ซาอุ และอิหร่านกลับมาดีกันในปี 2023 ได้เปลี่ยนสมการไปโดยสิ้นเชิง กลุ่มประเทศอาหรับเริ่มตระหนักว่า สหรัฐอาจจะไม่ใช่ตำรวจโลกที่พึ่งพาได้ตลอดไป พวกเขาจึงหันมาเล่นเกม ความเป็นกลางที่ชาญฉลาด โดยการปฏิเสธไม่ให้สหรัฐ ใช้ฐานทัพในประเทศของตนเพื่อโจมตีอิหร่าน นี่คือการตบหน้าทางการทูตครั้งใหญ่ที่วอชิงตันคาดไม่ถึง เมื่อพันธมิตรที่เคยไว้ใจได้กลับเลือกที่จะ วางเฉย เพื่อปกป้องกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง สงครามครั้งนี้จึงอาจจะเป็นสงครามที่โดดเดี่ยวที่สุดสำหรับอิสราเอล แต่นี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือเป็นหมากที่ถูกวางไว้ล่วงหน้า นักวิเคราะห์บางคนตั้งข้อสังเกตว่า หรือจริงๆ แล้ว ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้ คือ ความล้มเหลวของหน่วยข่าวกรองที่จงใจสร้างขึ้นมา คุณพร้อมจะไปขุดคุ้ย ความลับหลังม่านของหน่วยสืบราชการลับระดับโลกแล้วหรือยัง คุณเคยหยุดคิดไหมครับว่า ในโลกที่มีดาวเทียมสอดแนมที่สามารถมองเห็นทะเบียนรถของคุณจากอวกาศ และมีระบบดักฟังที่เข้าถึงทุกการสื่อสาร แต่ทำไมหน่วยงานระดับโลกอย่าง CIA หรือ Mossad ถึงพลาด สัญญาณเตือนภัยสำคัญสำคัญบ่อยครั้งในช่วงหลังมานี้ เหตุการณ์ในเวนซูเอลาที่ปะทุขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือการเคลื่อนไหวของขบวนการข้ามชาติจากอิหร่าน หลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือ ความล้มเหลว จริง ๆ หรือมันคือ ความตั้งใจที่จะมองข้าม เพื่อให้แผนการที่ใหญ่กว่าดำเนินไปได้ นักทฤษฎีภูมิศาสตร์การเมืองบางกลุ่มเชื่อว่า หน่วยข่าวกรองของมหาอำนาจมักจะใช้ ความวุ่นวาย เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมเพื่อแทรกแซง หากวอชิงตันต้องการเข้าไปคุมน้ำมันในเวนซูเอลาอย่างเต็มตัว พวกเขาต้องการเหตุการณ์ที่ดูเหมือน วิกฤตที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อเป็นเต๋าผ่านทาง เช่นเดียวกับในตะวันออกกลาง การปล่อยให้อิหร่านดูเหมือนกำลังคุกคามโลกอย่างหนัก อาจเป็นหมากที่ใช้บีบให้พันธมิตรที่ลังเลใจต้องกลับมาสยบยอมต่ออำนาจของสหรัฐอีกครั้ง นี่คือเกม ซ้อนกล ที่ซับซ้อนครับ ข้อมูลที่หลุดรอดมาถึงสื่อกระแสหลัก มักจะเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่ถูกคัดกรองมาแล้ว ในขณะที่การต่อสู้ที่แท้จริง เกิดขึ้นในห้องมืดใต้ดิน ผ่านการจารกรรมทางไซเบอร์ และการลอบสังหารเงียบๆ ความน่ากลัวที่แท้จริง ไม่ใช่การที่เรารู้ไม่เท่าทันศัตรู แต่คือการที่เราไม่รู้ว่าใครคือมิตรที่แท้จริง ในเกมที่ทุกคนสวมหน้ากากเข้าหากัน และเมื่อพูดถึงการแทรกแซง มีหนึ่งภูมิภาคที่กำลังเฝ้ามองตาไม่กระพริบ เพราะพวกเขารู้ดีว่า หากสหรัฐอิหร่านระเบิดศึกกันเมื่อไหร่ ผลกระทบจะลามมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยของเราทันที คุณอยากรู้ไหมว่า ถ้าพรุ่งนี้สงครามเกิดขึ้นจริง ๆ คนไทยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และทำไม ทางรอดของเราถึงอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้าง กลับมาที่คำถามสำคัญครับ เรื่องไกลตัวขนาดนี้ ทำไมคนไทยอย่างเราต้องตื่นตัว อย่างแรกที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือ เงินในกระเป๋า ของคุณครับ ประเทศไทยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันสุทธิรายใหญ่ หากตะวันออกกลางลุกเป็นไฟ ราคาน้ำมันหน้าปั๊มในกรุงเทพอาจพุ่งสูง จนทำให้ค่าขนส่งและราคาอาหารจานด่วน พุ่งตามไปเป็นเงาตามตัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ แต่มันคือเรื่องของราคาข้าวแกง และค่าไฟที่เราต้องจ่ายทุกเดือนครับ แต่ในระดับรัฐบาลไทย เกมนี้ยากกว่านั้นหลายเท่าครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นสมรภูมิแห่งการเลือกข้าง ประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างมาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย มีท่าทีชัดเจนในการสนับสนุนปาเลสไตน์และรักษาความสัมพันธ์กับอิหร่าน ในขณะที่ไทยเราพยายามเหยียบเรือสองแคม รักษาความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสหรัฐและโลกมุสลิม เพื่อคุ้มครองแรงงานไทยนับหมื่นคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ขัดแย้ง คุณลองจินตนาการดูครับ ถ้าสงครามขยายวงกว้างจนมีการปิดล้อมเส้นทางเดินเรือในตะวันออกกลาง สินค้าส่งออกของไทยไปยังยุโรป และแอฟริกาจะติดขัดทันที ห่วงโซ่อุปทานโลกจะหยุดชะงัก และไทยในฐานะครัวของโลก จะได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง ตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังซุ่มวางแผนรับมือวิกฤตพลังงาน และอาหารอย่างเร่งด่วน เพราะเราเรียนรู้จากบทคัดย่อในเวนซูเอลาแล้วว่า ความประมาทเพียงนิดเดียว อาจนำไปสู่หายนะทางเศรษฐกิจที่แก้ไม่ได้ไปอีกหลายสิบปี เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกครับ ทางหนึ่งคือความพยายามหาทางสันติ และอีกทางหนึ่งคือ สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ไม่มีใครอยากให้เกิด คุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับภาพจำลองวันสิ้นโลก หากการเจรจาล้มเหลวแล้วหรือยัง ในตอนหน้า เราจะพาคุณไปดูคืบหน้าของแผนการรบแบบเบ็ดเสร็จ หากสงครามโลกครั้งที่ 3 เริ่มต้นขึ้นที่จุดนี้จริง ๆ ถ้าเสียงปืนนัดแรกดังขึ้น และการทูตายเป็นเพียงเศษกระดาษ โลกจะเปลี่ยนไปในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ ลองจินตนาการถึงฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด เมื่ออิสราเอลตัดสินใจเปิดฉากปฏิบัติการทางอากาศถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน สิ่งที่จะตามมาไม่ใช่แค่การสู้รบในพื้นที่ แต่มันคือสงครามลูกโซ่ครับ อิหร่านจะสั่งให้กองกำลังตัวแทนอย่างฮิสบุลเลาะห์ถล่มขีปนาวุธ นับแสนลูกเข้าใส่อิสราเอล ในขณะที่กลุ่มฮูตีในเยเมนจะทำการปิดล้อมทะเลแดงอย่างสมบูรณ์ และหมากเผด็จศึกที่อิหร่านเตรียมไว้ คือการปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านของน้ำมัน 1 ใน 5 ของโลก หากจุดนี้ถูกปิด ราคาน้ำมันดิบอาจพุ่งสูงถึง 150 หรือ 200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในชั่วข้ามคืน ตลาดหุ้นทั่วโลกจะพังพินาศ และสหรัฐจะถูกบีบให้ต้องส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าสู่สมรภูมิอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่สงครามภูมิภาค แต่มันคือ สงครามโลกครั้งที่ 3 ในเชิงเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์การเมือง รัสเซียและจีนอาจก้าวเข้ามาแทรกแซงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง และเมื่อถึงจุดนั้น เวนซูเอลาที่เคยเป็นทางออกเรื่องน้ำมัน ก็อาจจะกลายเป็นสมรภูมิที่สองในซีกโลกตะวันตก เพื่อตัดกำลังสหรัฐ โลกกำลังยืนอยู่บน จุดที่หวนกลับคืนไม่ได้ เส้นแบ่งระหว่างความสงบสุขที่เปราะบางกับหายนะระดับโลกเหลือเพียงแค่การตัดสินใจของคนไม่กี่คนในห้องวอลรูมเท่านั้น แต่ท่ามกลางความมืดมิดนี้ ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังหรือทางออกที่เรามองข้ามไปหรือไม่ ในส่วนสุดท้าย เราจะสรุปทุกหมากกระดานนี้ และเผยให้เห็นว่า ใคร คือผู้ที่จะชนะที่แท้จริง ในเกมที่ทุกคนต้องจ่ายราคาแพงมหาศาลนี้ ท้ายที่สุดแล้ว เกมกระดานที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเลขน้ำมันหรือพรมแดนเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของชะตากรรมของมนุษยชาติครับ จากป่าดิบในเวนซูเอลาสู่ห้องแลบนิวเคลียร์ในอิหร่าน และไปจบที่ทำเนียบขาว ทุกหมากถูกวางไว้ด้วยความโหดเหี้ยมและชาญฉลาด เราได้เห็นแล้วว่าความพยายามของสหรัฐในการจัดระเบียบใหม่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง อาจนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่มีใครควบคุมได้ โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากขั้วอำนาจเดียวไปสู่โลกที่หลายขั้วอำนาจกำลังห้ำหั่นกัน และในฐานะคนไทย รู้เท่าทัน ครับ เพราะในโลกที่ข้อมูลข่าวสารคืออาวุธ การเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังแบบนี้จะช่วยให้เราเตรียมตัว รับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างมีสติ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่าใครคือ ผู้ชนะที่แท้จริงในเกมนี้ สหรัฐที่พยายามกุมอำนาจพลังงาน อิหร่านที่ยังคงยืนหยัดสู้ หรือสุดท้ายแล้ว จะไม่มีใครชนะเลยในกองเพลิงแห่งสงคราม คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่า คุณกังวลเรื่องอะไรมากที่สุดจากสถานการณ์นี้ หรือถ้าคุณมีมุมมองที่ต่างออกไป เราอยากฟังครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกสถานการณ์โลกที่เข้มข้นแบบนี้ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ